คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับพบเจอกันเป็นประจำนะครับชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกวันนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับผิดถูกขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้วันที่1นะครับวันนี้รวยนะครับ งวดวันที่1เมษายน65นะครับหนุ่มตาคลีนะครับหนุ่มตาคลีนะครับ วิ่งนะครับวิ่งให้หลัก2นะครับเด่น2วิ่ง2ลูด2นะครับสายวิ่งสายลูดชอบ2วันนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม3ตัวฟันธงนะครับ2 3 5 2 5 3 3 2 5 3 5 2 5 2 3 5 3 2ชุดรองนะครับท่านผู้ชม2 5 6 2 5 7 2 5 8นะครับชุดเบิ้ลนะครับ2 2 1 2 2 5 2 2 6 2 2 8นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหนุ่มตาคลีนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับวันนี้รวยนะครับ งวดวันที่1เมษายน65นะครับนักล่าตัวเลขนะครับ นักล่าตัวเลขนะครับงวดนี้ให้มานะครับ3ตัวนะครับท่านผู้ชมแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ569 529 569 529นะครับ2ตัวนะครับท่านผู้ชม56 59 69 52 92 62นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับนักล่าตัวเลขนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับวันนี้แล้วนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมโชคดีมีโชคนะครับวันนี้รวยวันนี้เฮงนะครับอย่าเจ็บอย่าจนรวยรวยรวยกราบสวัสดีครับ